สวัสดีครับ ผม gogravity ในครั้งนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัดตราด เพื่อหาของทะเลเด็ดๆ และสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนบ้านไม้รูด ซึ่งเป็นชุมชนประมงเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงสุดภาคตะวันออกของประเทศไทย
โอเค เราลงไปดูกันนะฮะ อะไรเอ่ย กล้องใช่ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชุมชนลูดไม้เฮ้ยไม้รูดนะฮะ จังหวัดตราดนะครับ สวัสดีครับมากำลัง ROV กันหรือเปล่า
ครับ
Free Fire เหรอ
ROV ผมก็เล่นครับพี่ฟุ๊กพี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากชลบุรีครับ
พี่จะไปไหนครับ
เนี่ยพี่กำลังหาที่พักอยู่เนี่ย
ไปที่
รีสอร์ท
รีสอร์ท
ตรงนี้ปะดีไหม
เดินแล้วก็เดินพอถึงนู่นก็เลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อ
แล้วมีสะพานแล้วก็เดินตรงเลยครับ
โอเค โอเค ได้ลองไปดู
ครับ
ROV เจอพี่ได้ gogravity add มา
ก็เจอมาเล่นกับผมได้
<laughs> ที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนประมงนะฮะ เราจะมาดูวิถีชีวิตชุมชนของประมงที่นี่กันนะครับ สวัสดีครับ <laughs> พริกด้วยนะ
จ้ะพริกหนูสด
อ๋อ อันนี้อะไรครับมะเขือพวง
มะเขือพวง
อ๋อ
ถุงละ10 บาท
ครับผม แล้วอันนี้อะไรครับ
ขนมตายยางที่ร้าน
ขนมอะไรนะฮะ
ขนมกระต่าย
กระต่าย
ขนมกระต่าย
เป็นข้าวเหนียวอย่างเงี้ยนะ
เป็นข้าวเหนียวข้างในมันเป็นมีหมูมีถั่ว
โอ้เหมือนกับมะจ่างอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ขนมกระต่าย
กระต่าย
น้ำเนี่ยใสนะ คือเห็นว่ามันแบบดูแบบเลอะๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วใสเลยนะ เนี่ยเห็นปลาเห็น โอ้ฝูงปลานั้นด้วยนะฮะ มีฝูงปลาปลาปากแหลมๆนะไม่รู้มันชื่อปลาอะไรนะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ที่เขาแนะนำนะฮะชื่อว่าร้านปลาอินทรีขูดนะฮะพี่เขาแนะนำว่า ผัดไทยนะฮะกั้งของร้านนี้เนี่ยเด็ดมากครับเด็ดขนาดไหนนะคือคนที่มาซื้อเนี่ยต้องซื้อกลับไปเป็น10 10กล่องเลยนะเพื่อเอากลับไปกินที่บ้านนะฮะก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่าเด็ดอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่านะฮะ โอเค ถึงกันแล้วนะครับ เตี๋ยวปลาขูด กระดูกหมูเรียง ร้านปลาอินทรีสดนะฮะ เดี๋ยวเรามานั่งกันตรงนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> กินได้เลยเหรอ ได้เลยเหรอสดๆเนี่ยนะ
แล้วเขากินอะไรมันอ่ะกินตรงเม็ด
เม็ดข้างล่างมัน
กินสีแดงเหรอ
ไม่ต้องเอาไปคั่วอ๋อไม่ต้องเอาไปคั่ว
แล้วสีแดงกินได้ไหม
สีแดงลูกมันกินได้จิ้มเกลือเอาเกลือที่ร้านก็ได้
มันเปรี้ยวๆเหรอ
หวานหน่อยครับ
อ่ะเฮียลองไปดูดิ
ที่ด้านหลังของร้านนี้นะครับที่เขาจะปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์นะฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราเห็นอยู่ในจานเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นต้นไม้นะฮะมันงอกออกมาจากตรงต้นไม้นะครับ มันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห แดงก่ำอย่างนี้เลยนะตอนแรกผมมองไกลๆผมนึกว่าชมพู่ไม่ใช่นะแล้วส่วนที่เรากินน่ะไอ้ส่วนที่เป็นเม็ดอ่ะก็คือตรงนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้คือ1เม็ดของมันนะครับเนี่ย
เขาบอกว่าลูกสีแดงกินได้
ลูกสีแดงเนี่ยเหรอ
เขาบอกว่าเด็กกินได้เลยมันอมเปรี้ยวนิดๆไปเดี๋ยวไปเอาเกลือที่ร้านเขาได้เขาพูดแบบนี้
อ๋อ เราควรจะเด็ดมาเลยไหมเนี่ยเอางั้นเราลองดูเลยก็ได้อะ
ได้กลิ่น
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ มันเป็นกลิ่นเหมือนกับ กลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่ ละต้องล้างก่อนไหมฮะ
ล้างน้ำก่อน
พิเศษ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตัวผลมันก็กินได้เหมือนกัน
ได้แต่ใบมันก็กินได้ใบอ่อน
เคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยซ้ำนะ ต้นอ่ะ
เม็ดมันนี้ต้องไปคั่วก่อน
กินสดๆได้ไหมฮะ
เม็ดกินอย่างนี้ไม่ได้
เปรี้ยวไหมคะ
เม็ดเหรอ
เนี่ย
มันจะฝาดฝาดพี่
อ๋อ
เดี๋ยวอร่อยก็ไปเก็บเองได้พี่บางคนก็ไม่เคยกินก็จะไม่กิน แล้วเอาใส่เอาเกลือป่นไปเลยเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ นะฮะ เราก็ลองมาชิมกันดูนะ
ยกไปเดี๋ยวยก
กินกับเกลือ มันนิ่มๆนะครับ หน้าตาเหมือนกับแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกมันสด
แล้ว โอ้โห
เปรี้ยวหรือฝาด เอาชิ้นนี้
สุดยอด ฝาดมากครับคือ เคลือบลิ้นเคลือบฟันหมดเลยอ่ะคือนึกถึงเวลาที่เรากินฝรั่งฝาดๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเคลือบฟันเคลือบลิ้นนะ
เป็นไปได้ไหม
อันนั้นคือใช่อาจจะเป็นเพราะยางอันนั้นคือไม่เท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับอันนี้นี่คือแบบว่า10 เท่าของอันนั้นอ่ะ โหฝาดมากแต่ว่ารสชาติของมันเนี่ยออก หวานๆนะ หวานๆเปรี้ยวนิดๆนะอร่อยนะคือถ้าไม่นับเรื่องฝาดเนี่ยผมว่ามันเป็นผลไม้ที่อร่อยมากเลยนะน่าจะเป็นผลไม้ที่นิยมทั้งตัวผลมันเองแล้วก็ตัวของเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะแต่ว่าเข้าใจว่าที่คนไม่กินกันเพราะมันฝาดอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยอยากจะกินอีก <laughs> กินก็ได้อีกแค่คำหนึ่ง ว้าว หัวฝาด Very good ผมสั่งผัดไทยทะเลไปนะฮะ อาหารทะเลที่เนี่ยคือผมตกใจมากเพราะว่าเขาให้กั้งมา ตัวใหญ่มากนะ ว้าว นี่คือแบบใหญ่จริงๆนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังมีตัวของปลาอินทรีนะครับ ปลาอินทรีเขาก็ชิ้นใหญ่อร่อยนะฮะ แล้วก็ปลาหมึกด้วย คืออาหารทะเลเนี่ยแค่เห็นนะ ผมคิดว่ามันน่าจะสดดีนะ ว้าว กั้งมันแบบ เนื้อมันเด้งฮะ คือผมรู้สึกเลยว่ามันสดสดจริงๆ เด้งหวาน อร่อยครับ ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นคาวหรือว่าเนื้อเละอะไรนะ อร่อยจริงแล้วเขาแกะกั้งมาแบบว่าเรา ไม่ต้องกังวลว่าจะแบบกินไปแล้วเจอเปลือกเจอก้างเจออะไรเงี้ยนะครับคือกินได้ทั้งชิ้นเลย เนื้อแน่นจริงๆนะครับ ถัดมานะครับ ลองมาชิมตัวปลาอินทรีกันนะ อันนี้ก็เนื้อแน่น อันนี้อร่อยเลย อันนี้อร่อยเลย เป็นเรียกว่าเป็น signature ของร้านเลยนะครับ ร้านปลาอินทรีนะฮะ ร้านอะไรนะ ร้านเตี๋ยวปลาขูดนะครับ มีเนื้อปลาอินทรีเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบหลักของร้านนี้ครับ มากินตัวปลาหมึกกันดีกว่าครับ มีชิ้นใหญ่ ว้าว สดมาก เนื้อนี่เด้งแบบว่าดึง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 นะ โอ้ อร่อย อร่อยจริง ว้าว นี่ มาพอดีเลยครับ ของเด็ด
จานนี้ด้วยมั้ง
อีกอย่างหนึ่งประจำร้านนะครับโอ้โห
พี่ จะได้ไม่ต้องล้างพอละ
จานใหญ่มาก เจ๋งเป้งทอดมันโบราณนะครับ <coughs> ฉุนเขาทำกับข้าวอยู่ <laughs> ลองมาชิมกันดูดีกว่านะฮะโห ทอดมันนี่ ชิ้นใหญ่จริงๆนะ
น่าจะ
ตอนที่สั่งเขาเนี่ย เขาบอกเหลือแค่ถุงสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เราก็เลยรีบเอาเลยนะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลนะครับ นี่ทอดมาร้อนๆเลย
เท่าไหร่คะจานนี้ จานนี้เท่าไหร่คะ
150นะครับ50ครึ่งโลถุงหนึ่งนะ
นี่ก็ทอดหมดเลยเหรอ
อร่อยมากครับ น้ำมูกแทบพุ่ง คือรสชาติมันเนี่ย ในเนื้อสัมผัสนะ มันเด้ง แล้วก็มันเนื้อกำลังดีเลยนะ หวานกำลังดีเนี่ย คือเนื้อปลาอินทรีแท้เลยนะที่เขาบอกนะครับ รสชาติไม่เผ็ดมากเลยนะ โอเค ถึงแล้วนะครับ ลองไปดูกันนะครับว่าหาดทรายสองสีมัน สองสีจริงหรือเปล่านะฮะ สีอะไรนะ ว้าว สวยงามมากครับทะเลตราดนะฮะ แต่ว่าตรงไหนที่เขาเรียกว่าสองสีอะเดี๋ยวผมลองไปถามคนแถวนี้ดูก่อนดีกว่านะ ว่าหาดทรายสองสีนี่อยู่ตรงไหนนะฮะ
เขาบอกอยู่ช่วงนี้ครับผมต้องรอให้น้ำมันลงอีก
ต้องลงอีกเหรอฮะ
ใช่
อ๋อ มาช่วงเย็นหรือเปล่าครับถ้างั้น
ช่วงเย็นๆน้ำต้องน้ำลงอ่ะมันจะเห็นทราย
แต่คือก็คือเราจะเห็นว่า
มันอยู่ช่วงนู้นนะครับ
ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอเคได้ ดีครับ
นู้นนะครับ
<laughs> โอเคลองเดินไปดูหาดทรายสองสี
หาดทรายสองสี
ตรงแถวนี้ครับตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย บอกอยู่ช่วงเนี้ยไอ้ทรายสองสีอยู่ช่วงไหนอ่ะ
โอเค
ก็นี่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นมันจะทรายมันออกสองสีฝั่งโน้นจะสีขาวฝั่งนี้จะสีแดง
อ๋อโอเค อันนี้คือสีแดงแล้ว
ใช่ มันจะออกสีแดงฝั่งโน้นจะออกสีขาว
ขาวกว่าใช่ไหมครับโอเคลองเดินไปดูโอเคขอบคุณครับ ผมเดินมาเจอป้ายที่บอกแล้วว่าหาดทรายสองสี ป้ายพังหมดแล้วเด้อ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็น ทางเขาบอกทางฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นทรายที่มาจากภูเขาดินมาจากภูเขาลงมาผสมด้วยนะครับมันก็เลยทำให้มีสีออกแดงๆเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลปนๆกันไปเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะเนี่ยครับ มันก็ น้ำตาลน้ำตาลเนาะ ทีนี้ ฝั่ง ซ้ายเนี่ย เขาบอกว่าจะเป็นทรายสีขาวนะครับมาบรรจบกัน ผมก็กำลังมองหาอยู่นะว่ามัน ตรงไหนวะ มันก็ดูน้ำตาลไปหมดเลยนะ ผมบอกตามตรงนะ <laughs> ผม หาไม่เจอไม่รู้ว่าต้องรอให้น้ำมันลงไปมากกว่านี้หรือเปล่านะคือถ้าจะมีเนี่ยก็อาจจะเป็นเนี่ยพวกนี้นะครับ เนี่ยไอ้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ต้องรอน้ำลงกว่านี้อีกเหรอ ผมจะลองขุดไอ้ พวกที่อยู่ตรงเนี้ย ไปเทียบกับทางฝั่งด้านขวามือนะฮะแล้วเราลองมาดูกันว่ามันสองสีจริงๆหรือเปล่านะ มันก็คือมันต้องจากตรงนี้ป่ะ เนี่ยถามว่ามันขาวไหมไม่ขาวนะ
ไม่ขาว
ไม่ขาวสีแดง หรือต้องเทียบกับทางนู้น
มันอาจจะต้องน้ำลงก็
เทียบกับทางนู้นด้วย
ปูขุดเหรอ
เออ นี่ ไอที่ปูมันขูดออกมา เป็นสีขาวจริงด้วย ถ้าจากตรงเนี้ยจะเห็นอยู่ว่ามันค่อนข้างแตกต่างกัน มันเป็นทรายส่วนที่อยู่ข้างล่างดั้งเดิม ของพื้นที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ส่วนที่มันเป็นน้ำตาลน้ำตาลข้างบนเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่มัน มาผสมนะฮะ ดินเดินจากภูเขา มันมาผสมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า มันเป็นสองสีจริงด้วยนะครับ ผมว่าพอมันผ่านไปเรื่อยๆนะ กาลเวลามันผ่านไปเรื่อยๆมันก็ผสมผสมกันเนี่ยกลายมา แยกกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ ก็ตามธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราไปดู บ่อน้ำจืดกันดีกว่านะครับ บ่อยวนที่อยู่ใกล้ๆนี้ นะ มันจะยังจืดอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันผสมรวมกันเหมือนกับไอ้ทรายสองสีนี้แล้วไปดูกันดีกว่า โอ้ ที่ริมทะเลตรงนี้มีต้นเสม็ดแดงด้วยนะครับเนี่ยต้นเสม็ดแดงที่นี่เขา เป็นต้นไม้ที่มีอายุมามากกว่า100 ปีเลยนะฮะชุมชนเนี่ยตั้งใจอนุรักษ์ไว้เพราะเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของ เทวดานะครับหรือว่าเทพชั้นสูงต่างๆนะฮะยิ่งต้นใหญ่เท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งขลังมากเท่านั้นนะฮะส่วนบริเวณปลายใบนี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองมันอ่อนนะฮะเหมาะกับการปลูกไว้ในบ้านนะครับร่มเย็นดีนะฮะ ในส่วนของสรรพคุณเนี่ยต้นเสม็ดแดงเขาสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเนี่ยฮะสามารถทานสดเป็นผักเครื่องเคียงก็ได้นะครับหรือว่าต้มเป็นน้ำชาก็ได้ หรือถ้าเอาใบมาบดละเอียดแล้วพอกตามผิวหนังก็สามารถลดฟกช้ำได้ดีเลยนะครับ ส่วนผลของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรสเผ็ดร้อนนะครับเอาไว้ปรุงอาหารก็จะมีคุณสมบัติให้ความรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะฮะรู้สึก สดชื่นนะครับเวลากินนะฮะ สดชื่น <laughs> บ่อยวน
มันต้องน้ำแห้งว่ะ
ผมแนะนำว่าเราควรจะมา ที่ตรงนี้ ตอนกลางวันนะฮะไม่ควรจะมาตอนเย็นเพราะว่าชาวบ้านเขาแนะนำว่ามันจะมีพวกตัวลิ้นนะฮะ ออกมาตอนเย็นแล้วเวลามันกัดเราเนี่ยจะเจ็บมากนะครับคันมากเวลาที่มันกัดเรา เราไม่รู้หรอกว่ามันกัดเรานะฮะจนกระทั่งกลับไปถึงที่บ้านเนี่ยวันสองวันผ่านไปอะแผลมันจะบวมแล้วก็คันมากนะครับผมแพ้ตัวเนี้ยใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะหายนะครับแล้วมันก็เป็นรอยแผลเป็นอยู่บนตัวเราด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะมาก็แนะนำให้มาตอนช่วงกลางวันนะครับอ๋อถึงละบ่อยวน
บ่อยวนเป็นบ่อน้ำจืดริมทะเลขนาดเล็กที่มีความลึกประมาณ 1 เมตร การมีบ่อน้ำจืดผุดขึ้นตามธรรมชาติใกล้ริมทะเลนั้นเป็นสิ่งอัศจรรย์ บ่อยวนแห่งนี้ในเวลาช่วงน้ำทะเลหนุนจะเปลี่ยนเป็นน้ำเค็มเต็มบ่อ แต่เมื่อน้ำทะเลลดลงจะกลายสภาพเป็นน้ำจืด ช่วงสงครามเวียดนามได้มีทหารอาสาสมัคร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนไทยและคนลาวเชื้อสายเวียดนาม ที่มีความรักชาติได้รับการเชื้อเชิญจากโฮจิมินห์ให้เข้าร่วมกองทัพอาสาสมัคร เขาเหล่านั้นได้เดินทางผ่านมาถึงไทย และมาถึงบริเวณท่าเรือบ้านไม้รูด ในช่วงนั้นมีคนอาศัยอยู่น้อย ขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม ชาวบ้านต้องไปหาน้ำในภูเขาที่ห่างไกล คณะกองทัพต้องอาศัยอยู่บริเวณนี้ช่วงเวลาหนึ่ง จึงคิดวิธีหาน้ำโดยเอาถ้วยคว่ำลงบนพื้นดินค้างคืน รุ่งเช้าเข้าไปเก็บถ้วย เห็นถ้วยหนึ่งมีไอน้ำ จึงขุดดินหาน้ำและได้น้ำที่ใสสะอาด ชาวบ้านพากันดีใจมากและตั้งชื่อบ่อนี้ว่าบ่อยวน และเมื่อมีพิธีกรรมสำคัญๆน้ำในบ่อยวนก็จะถูกนำมาใช้ด้วยเสมอๆ
น้ำมันดูนิ่งมากเลยนะฮะ คือตอนแรกผมก็ตั้งใจว่าจะลองมาชิมดูนะว่ามันจืดจริงหรือเปล่านะ แต่เห็นความนิ่งของมันอย่างนี้แล้วนี่คือแบบ เอาดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าลองนะฮะ มันน่าจะมีเชื้อโรคอะไรอยู่เยอะ มันไม่เหมือนกับน้ำทะเลน้ำเกลือที่แบบมีการ หมุนเปลี่ยนแล้วก็ความเค็มของมันทำให้แบบว่าเชื้อโรคแบบว่า ไม่ได้เป็นแบบเป็นพิษต่อร่างกายแล้วนะ แต่อันนี้นี่คือแบบว่า นิ่งแล้วก็ขยะนี้รอบๆนี่ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะฮะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีใคร เอาน้ำในบ่อนี้ไปกินไปใช้กันแล้วนะฮะ ก็คือแค่เอาแต่จะมีเวลาที่จะไปทำพิธีอะไรต่างๆ ก็จะมาใช้น้ำในบ่อนี้กันนะฮะ นอกเหนือจากนั้นก็เนี่ยครับ ใช้น้ำประปาดีกว่านะครับ สวัสดีครับ อ๋อ อันนี้คือปลาอะไรนะครับ
อ๋อปลาแป้นจ้ะ
ปลาแป้นนะฮะ
จ้ะ
เอาไว้ใช้สำหรับ
เออวางรอบกลางปูม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นรอบสี่เหลี่ยมมันอยู่ในเรือนน่ะ
เพราะว่าพวกปูม้ากั้ง กุ้งอะไรก็ดีเราไม่ได้เลี้ยงไว้ในกระชัง แต่ว่าเราไปออกเรือไปจับมา
เปล่าจ้ะ จ้ะ
แล้วเราก็ใช้ปลาแป้นพวกนี้เป็นเหยื่อในการล่อพวกปูพวกกั้งอะไรพวกนี้นะฮะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อโอเคตัวเล็กๆเราไม่ได้เอาไว้กินเองเนาะ
เปล่าจ้ะ
อาทิ
เราได้มาเราก็ขายหมดจ้ะ
อ๋อ
นอกจากแบบว่ามีใครสั่งก็จะเอาอะไรเงี้ยก็จะห่วงไม่ให้แต่มีใครสั่งก็ไปขายที่บ้านเถ้าแก่ที่เขารับซื้อกั้งอ่ะเป็นกั้งแมคโครอ่ะกิโล1,300ตอนเนี้ย
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆเขียวๆอ่ะ
ฮะอย่างนี้นี่เรา ใส่ไปนี่ขายเป็นถุงอย่างนี้เหรอฮะ
ก็ไม่ได้ขายค่ะเราก็เอาไว้ใส่ในรอบของเราเองจ้ะ
เอางี้จุ่มลงไปทั้งชิ้นเลยเหรอ
เออมันจะไว้ในรอบอย่างนู้นนะคะแล้วเขาก็ เอามาเดี๋ยวจะให้ดู ตักรอบอย่างเนี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็จะเอาเหยื่อใส่ ไปในทรายอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยขาดมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หย่อนลงก้นทะเลเราไปวางแอบถึงกับถึงเขาก็พูดเลยนู่นน่ะจ้ะ
ครับ อ๋อโอเค เข้าใจละ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศยามเย็นของที่ชุมชนนี้นี่ มีความเป็น เรียกว่าชิลๆมากเลยนะ โอ้ ทะเลนี่ เงียบสงบมากเลยฮะ ไม่มีคนเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เรียกว่า เป็นหาดส่วนตัวของเราเลยก็ได้นะ สุดยอดเลย ผมว่าชุมชนบ้านไม้รูดนะฮะ ถึงแม้จะเป็นสถานที่ที่อยู่ไกล นะครับ <laughs> เพราะไกลจริงๆอะไรนี่คือมันเรียกว่าแบบว่าแทบจะสุดขอบของจังหวัดตราดเลยนะฮะ คือแบบไกลสุดเลยชิดติดกับชายแดนกัมพูชาเลยก็ตามนะฮะ แต่ว่า ผมว่าน่าจะต้องมาเปิดประสบการณ์ดูกันสักครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วจะรู้ว่าคุ้มค่ามากครับกับการที่เราได้เดินทางมาที่นี่นะฮะ ไม่แน่ใจพี่ก็ทำอะไรอยู่ ลองไปถามกันดูดีกว่าครับ ดีครับ
ครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เอหาเพียงขุดเพียง
ขุดเลยนะ
เพียงทรายอ่ะ
มันคืออะไรครับ
เออเอาไป
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย <laughs> What มันคือ ว้า อีหยังวะ <laughs> ตัวอะไรงุ้มมันคืออะไรครับเนี่ย
เพียงเขาเรียกเพียงทราย
เพียงทรายนะฮะ
ไม่ใช่เพียง
เหมือนหนอนเลยนิ่มๆนะเนี่ย
ไม่ใช่เพียงไม้
What ตัวใหญ่เด้
กินได้แล้ว
เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ตากแดดเนี่ย
เอาไปกินเหรอ
อืม มันกินได้ที่นี่ไปเอาตกปลา
เออ
เอาไป
บ้า
ผ่าตากแดด
โอ้โห
ล้างทราย
บ่เคยพบเคยเห็น นี่นะฮะวิธี ปึ๊บจิ้มลงไปก่อน
<laughs> ต้องดูรูมันด้วย
ดูยังไงครับว่าตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เนี่ยรูมันจะเป็นยังไง รูมันจะมีสองรูเห็นไหม
อือฮะ
รูนี้รูรูนี้รูนี่ คนมองไม่ออกอ่ะ เนี่ยรูมันเป็นนี่ สองรู เห็นอีกรูนึงว่าเนี่ยอีกรูนึงข้างๆเนี่ย
ฮะ
ตันไว้แล้ว
รู้เนี่ย
ไม่ใช่อ่ะนี่รูกั้ง
รูกั้งเหรอฮะ
เนี่ยรูมีสองรูติดกัน เนี่ยจะมีรูเล็กรูรูใหญ่รูเล็กรู นี่อย่างงี้ไม่ทันมันอ่ะมันตื่นละมันลง
เฮ้ยจุ๊บ
ต้องค่อยๆเดินนะ
เห็นไหม ไปแล้วปะ มันเหมือนไส้เดือนอะเนาะแต่ว่า เป็นไส้เดือนที่อยู่ในทราย
อืม คล้ายๆกัน มันอยู่ตรงนี้
โอ้ย โอ้บ้ามากเลย ไม่เคยเห็นเลย <laughs> มันชื่ออะไรนะครับขออีกที่หนึ่ง
เพียง
เคียงเหรอ
เพียง
เพียง
ไม้
เพียงไม้
คือเพียงเป็นเพียงทราย ที่อยู่ในไม้
เอาเรื่องแล้วเนี่ย เอาไป แดดเดียว
แดดเดียวก็ได้แดดแรงๆแดดเดียวเอง แห้งเกินไม่ได้แห้งเกินมันจะทอดแล้วมันจะไหม้ คอยดึงเลยนะมันขาด
โอ้โห เอาเรื่อง <laughs> 3 ตัวแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ตรงไหนมันคือหัวเนี่ยครับ
นี่หัวมัน
อ๋อนี่คือหัวมันนะ ตูดมันไม่มีตาไหมนี่น่าจะไม่มีตานะ มันกับพวกไส้เดือนอะไรเงี้ย แล้วมันไม่ดิ้นเลยอ่ะ
มันอย่างนั้นเองมันยังไม่ตายหรอก
ไม่ใช่พืชใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
อย่างที่บอกครับเรามาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนนะฮะ เราก็จะได้เห็น วิถีชีวิตชุมชนอย่างแท้จริง เอาไปแดดเดียวนะฮะพี่บอกว่าเอาไปแดดเดียวเอาไปทอดนะ หรือว่าเอาไปเป็นเหยื่อปลาก็ได้นะครับมีวิธีกินอย่างอื่นอีกไหมครับต้มยำอะไรอย่างนี้คงไม่มีมั้ง
คงจะไม่ได้เรื่องอะไรครับ ข้าวไปหน่อย แพงกว่าหมึกอีกนะแดดเดียวอ่ะ ตากแห้ง
เขาขายกิโลละเท่าไหร่ไม่รู้
อาจจะเป็นพันอยู่แล้ว
โอ้
หมึกตอนนี้ก็เกือบพันแล้วนะ
เจอแล้วหรือเปล่า เจอแล้วหรือเปล่า ได้ไหมได้ไหม
ค่อยดึงเนี่ยมันจะขาดเลย
ขอดึงเอาขอดึงขอดึงขอดึง ว้าว
ตัวเล็กไปหน่อย
แล้วเวลาเราปักมันลงไปแล้วทำไมมันถึงเข้าไปอยู่ในร่องนี้พอดีเลยฮะเนี่ย
หัวมันบานออกแค่ หัวมันจะบานออก
คือเราตอนแทงไปมันโดนพอดีเลยเหรอ
แต่มันเข้าไปในพอดี รูมันเป็นท่ออ่ะ เนี่ยรูมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวมันอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
ทีนี้เราขุดมัน รูมันก็เลย มองไม่เห็น ไม่ได้จะแทงเป็นทุกคนนะ ต้องดูเป็นด้วยนะ เด็กรุ่นหลังๆไม่เป็นครับ
ใช้ประสบการณ์อยู่นะ